ไม่ไม่อย่าทำผมเลยได้โปรด เจอกันอีกแล้วนะ เฮ้ย เยอะ โถไม่เอานะ ไม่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  เฮ้ย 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 เดี๋ยวเข้าเดี๋ยวเข้าเดี๋ยวเข้าเฮ้ย ได้ละ เดี๋ยวเข้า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 เฮ้ย นี่พังขนาดนี้เลยงั้นเหรอ เฮ้ย เฮ้ย
มีรายงานเข้ามาเกี่ยวกับเรื่องเฮลิคอปเตอร์กับลูกตุ้มเหล็กจริงเหรอ
ใช่แล้วเป็นฝีมือของพวก demon ผมกำลังตามอยู่ไม่ต้องเป็นห่วงยูริ ขอร้องกับตัวฉันทำได้ทีเถอะเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย รอก่อนสิ เฮ้ย เฮ้ย โอเค โอ้จรวดนี่นะเฮ้ย โอเค
เฮลิคอปเตอร์นั่นทำเมืองย่อยยับหมดแล้ว
ผมรู้
นายต้องหยุดมันเดี๋ยวนี้
ผมรู้
บางทีทำหน้าที่ซูเปอร์ฮีโร่ให้เร็วขึ้นอีกนิดนะ
ผมยังไหวอยู่ยูริไม่ต้องเป็นห่วง เฮ้ย เกือบไปแล้ว เฮ้ย มีกี่ลูกกันเนี่ยเฮ้ย ไม่เอานะ ตอนนี้ละ เฮ้ยอย่า อ่ะ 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 เฮ้ยโอเค เออ ฮะ จะเอาแบบนี้งั้นเหรอ เดี๋ยวจัดให้เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย ไงเที่ยวบินนี้ไปนิวอาร์คงั้นเหรอ เฮ้ย เอาล่ะ เฮ้ยขอโทษนะครับคุณคนขับผมว่าคุณต้องเอาเครื่องลงแล้วล่ะนะ เฮ้ย นี่เป็นแผนของหัวหน้าพวกแกงั้นเหรอมาแทนที่ฟิชเนี่ยนะ
ฟิชเป็นแค่จุดเริ่มต้น
ฉันต้องจัดการเครื่องยนต์ของเฮลิคอปเตอร์ก่อนเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย ตอนนี้ล่ะตรงนี้สินะเฮ้ย ดับไปหนึ่งแล้วเฮ้ย อยู่นิ่งสิ เฮ้ย โอเค เออ ต้องคิดแผนให้ไวเลย โอเคโอเคโอเค เฮ้ยแผนนี้แล้วกัน นายทำได้พีทนายทำได้นายทำได้นายทำได้ได้ละได้ละได้ละเฮ้ยอย่า อย่า ขอร้องละอย่าทำพลาดทีเถอะ ไงสวัสดีหน้ากากนี่เท่ชะมัดเลยไปเอามาจากไหนกันเหรอ เฮ้ย เดี๋ยวแค่พูดขอบคุณนี่ไม่เป็นเลยหรือไง โอ้โทษที เฮ้ยยูริ ผมจับตัวคนร้ายได้แล้วแต่เออ สงสัยคุณจะต้องใช้บันไดนะ